ดวงประจำสัปดาห์สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับ สัปดาห์นี้ก็กินวันที่ สิบเก้า เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อันนี้ต้องย้ำก่อนว่าอันนี้เป็นดวงภาพรวมของท่านที่เกิดวันเสาร์ทุกๆคนนะครับ สิ่งไหนที่ท่านฟังแล้วสบายใจ สิ่งไหนที่ท่านฟังแล้วรู้สึกดีก็เก็บก็รับไปนะครับแต่ถ้าสิ่งไหนที่ท่านฟังแล้วไม่สบายใจ สิ่งไหนที่ท่านฟังแล้วรู้สึกเป็นทุกข์ก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะครับ อันนี้มันเป็นดวงภาพภาพรวม มันไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเกิดขึ้นกับท่านทุกๆคนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ดวงเป็นส่วนตัว รู้ดวงที่มันละเอียดกว่านี้นะครับ ต้องดูเป็นการส่วนตัวนะ ถ้าสนใจหมอมิ้นก็ทักหมอมิ้นเข้ามาที่เพจ Facebook หมอมิ้นไพ่ยิปซีนะครับ ก็การดูดวงก็มีให้เลือกเซตอยู่นะครับนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องดูแพงนะครับ มีเซตให้เลือกมีราคาให้เลือกอยู่นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับ ได้ไพ่เดอะมูนสามไม้ แล้วก็ คิงดาบ ไม่ใช่คิงดาบ ราชินีดาบ สัปดาห์นี้เอาเรื่องของการงานก่อน เรื่องของการงานการเรียนเนี่ยต้องบอกว่าอะไรที่ดีลไว้สัญญาไว้นะครับ มันมีโอกาสที่จะล่าช้า มันมีโอกาสที่จะต้องยกเลิกโครงการไปก่อน มีอุปสรรคปัญหาเข้ามา บางท่านอาจจะต้องย้ายตำแหน่ง ย้ายที่ทำงานหรือย้ายโต๊ะทำงานด้วยก็ได้นะครับ งานสะดุดต้องรองานชะงักนะครับ มีความจุกจิกไม่สบายใจเรื่องของการทำงานหรือว่าสถานการณ์โดยรอบตัวเข้ามานะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการเรียนก็มีความไม่สบายใจเรื่องของการเรียนเข้ามานะครับ แล้วก็ผมมองว่าปัญหาเรื่องของความไม่สบายใจความอึดอัดใจตรงเนี้ยมันมาจากคนอื่นด้วยนะครับ เอ่อ มันอาจจะเป็น มาจากญาติพี่น้องหรือบางคนที่ทุกข์ใจกับเรื่องของคนอื่นที่ทำให้ตัวเองนั้นไม่ค่อยได้รับความสุขเท่าที่ควรในสัปดาห์นี้ คือมันเป็นห่วงอนาคตเป็นห่วงคนนู้นคนนี้ไปหมดนะครับ หรือถูกติฉินนินทาถูกแก้งานหรือถูกปรับปรุงงาน ซึ่งงานเนี่ยมันมีความที่จะต้องปรับปรุงอะไรอยู่แล้วก็จะแบบยืดเยื้อ ก็จะแบบเอ่อ เสียเวลาหรือว่าใช้เวลากับงานเนี่ยเกินไป งานมันมีอะไรให้แก้ไขปรับปรุงอะไรต่างๆนะครับ แล้วซึ่งมันก็ยืดเยื้อเสียเหลือเกินนะครับ มันต้องไปขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือจากคนอื่น ซึ่งมันก็ไม่ค่อยได้ความร่วมมือนะครับ ขอความร่วมมือจากคนอื่นเนี่ยได้ยากมากนะครับ ก็มีความแปรปรวนในสัปดาห์นี้นะ กลางคืนท่านอาจจะจินตนาการไว้แบบสวยหรูเลย แต่พอตกกลางวันก็ความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้เมื่อคืนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าไพ่เดอะมูนขึ้นก็ต้องเตือนกันเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ ว่าเมื่อได้ไพ่ใบนี้ก็ต้องให้ระวังเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบน้ำระบบน้ำเหลืองในร่างกายอะไรแบบนี้ครับ ในแง่ของการเงิน การเงินยังมีความไม่แน่นอนอยู่ครับ โอกาสที่จะได้เงินเข้ามา โอกาสที่จะลองรอสื่อข่าวสารเรื่องการเงินมีอยู่ จังหวะการเงินเป็นจังหวะช่วงสะดุดล่าช้าเหมือนกันนะครับ ท่านอาจจะต้องทำงานไปแล้ว หรือว่าขายสินค้าไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินทันทีในสัปดาห์นี้นะครับ อาจจะต้องรอยอดสักนิดนึง ลูกค้าท่านอาจจะขอวางบิล จ่ายเงินช้า ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นพนักงานกินเงินเดือน นั่นก็หมายความว่าการเงินช่วงนี้มันก็เริ่มที่จะต้องรอเงินเดือนละ คิดถึงเงินเดือนที่จะเข้ามาแล้ว เพราะว่าเงินเนี่ยใช้หมดไปตั้งแต่สัปดาห์ก่อนๆแล้วนะครับ ก็สะดุดนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครที่ คือผมมองว่าถึงแม้ว่าจะรู้ว่าการเงินสะดุดก็จริงเนี่ย แต่อารมณ์ของท่านเนี่ยก็ยังใช้เงินไม่หยุดครับ อาจจะรูดบัตรเครดิต ซื้อของไปก่อนนู่นนี่นั่นนะครับ เอาเงินในอนาคตมาเสีย เพราะฉะนั้น ก็เตือนกันแล้วกันว่าบริหารจัดการเงินให้ดีนะครับ สัปดาห์นี้อะไรที่ควรรอก็ควรรอครับ ไม่ต้องเร่งรีบรูดบัตรเครดิต เพราะยังไงบัตรเครดิตคุณก็ต้องไปจ่ายใช้คืนเขาอยู่ดี เผลอๆอาจจะเจอแวตเจอภาษีบวกเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ รอมีเงินก่อน รอพร้อมก่อนค่อยซื้อนะครับ ใจร้อนในการใช้เงินมากนะครับ อาจจะต้องใช้เงินเนี่ยแบบคือเพื่อซื้อความสุข ให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่ามันมีความทุกข์หลายๆอย่างเข้ามาก็เนี่ยใช้เงินเดินทางท่องเที่ยวซื้อความสุขให้ตัวเองไป ในแง่ของความรักนะครับ คนที่มีคู่มีแฟนเป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคปัญหาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่กีดกันได้นะครับ ทางบ้านพ่อแม่แฟนอาจจะไม่ชอบหน้านะครับ เป็นแบบนี้ก็ได้ต้องระวังเรื่องของการมีปากมีเสียงหรือว่ามีปัญหากันด้วยนะครับ การทะเลาะการใช้คำพูดแรงๆ การใช้มาตรการเด็ดขาดระหว่างกันและกันนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ เรื่องของการทะเลาะ เรื่องของการเอาแต่ใจของตัวเองไม่ค่อยง้อกัน ฟังตัวเองอย่างเดียวอะ ต่างฝ่ายต่างรอให้อีกฝั่งหนึ่งเปลี่ยนนะครับ มีทิฏฐิในแง่ของความรักเยอะ ระวังอีโก้ด้วยนะครับ สัปดาห์นี้ ส่วนคนโสด สัปดาห์นี้ความรักยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ คุณอาจจะต้องผิดหวัง จังหวะคุณอาจจะจีบเขาผิดจังหวะจนทำให้ เขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยเออมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในสายตาเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่าเออเราไม่เหมาะกับเขาหรือเปล่าเราดูดีไม่พอสำหรับเขาหรือเปล่าอะไรสัปดาห์อย่างนี้นะครับ อาจจะรู้สึกว่าอยู่เงียบๆคนเดียวดีกว่าในแง่ของความรักนะ แต่บางคนนะมันมีคนเข้ามานะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์แต่ว่ากูก็ยังไม่สนใจอ่ะไม่ใส่ใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่นัก คือถ้าจะรักจะชอบกันก็ต้องมีเงื่อนไขอะว่าต้องยอมรับสิ่งที่ตัวฉันเป็นให้ได้อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งนึง ยอมรับสิ่งที่ตัวคุณเองเป็นจริงๆไม่ได้คุณก็ไม่เอาอะไรเงี้ย มีเงื่อนไขในความรักตรงนี้เข้ามา ก็ขอให้คนที่เกิดวันเสาร์ทุกท่าน โชคดีครับ
ฟังดวงประจำสัปดาห์จบแล้ว หมอมิ้นอยากจะรบกวนทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ ใครที่ใจดีกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้ หมอมิ้นอัพคลิปอะไร อัพดวงประจำสัปดาห์ จะได้กดเข้ามาฟังกันได้ทันทีนะครับ